มาถึงจุดนี้นะครับเราก็จะเลี้ยวเข้าไป ที่หลี่ผีนะครับทางแยก บ้านนากะสังนะครับ ทางแยกบ้านนากะสังนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปแล้วก็จะไปหาที่พักข้างในด้วยครับ
ก็รถจอดเปล่าอยู่นี่แหละแล้ว
ตอนนี้มาถึงบ้านนากระสังนะครับเป็นท่าเรือ ติดริมแม่น้ำโขง เดี๋ยวจะหาที่พักไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่า จากจุดนี้เราจะนั่งเรือไปเที่ยวหลี่ผีนะครับ แต่วันนี้อาจจะต้องดูเหตุการณ์ก่อนว่าจะเย็นไปหรือเปล่าไม่งั้นเราอาจจะต้องไปพรุ่งนี้เช้าครับ
เราไปดูโซเดียข้างล่างตอนเช้าเลยใช่ไหมคะ
พอเห็นแดดร้อนอ่ะ
ตอนนี้ก็เข้าที่ประชุมก่อนนะครับ เอายังไงดี ครับจากจุดนี้เราก็ต้องนั่งเรือกันแล้วครับ เราตัดสินใจว่าจะ นั่งเรือไปที่หลี่ผีนะฮะเพื่อจะไปพักที่นั่นเลย ก็จะต้องเตรียมสัมภาระ นะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้อง จ้างคนเขาเฝ้ารถนะครับมีที่จอดรถให้ นะครับ เดี๋ยวไปดูท่าเรือว่าเป็นยังไงนะครับ
เกาะเมียเกาะเมีย เกาะเมีย โน่โน่โน่เมียผัว อันนี้ของคนนี้
เอาไงดีเราพี่ไหม ก็ ไปที่พักเราก็เตรียมสัมภาระ แล้วก็ไป คืนนี้วันนี้เลย
ไปวันนี้เลย ไปโอเคไป
แล้วต้องฝากรถไว้ที่นี่
ถ้าเราก็ไปเลยไม่ต้องเสียเวลาเราเนาะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เที่ยวตรงนู้นต่อ
ให้เขาไปติดต่อเรืออยู่ ลองไปดู
ใคร อ๋อเหรอ
จะไปผมยังไม่รู้อะไรไป
บอกแล้ว เราก็ส่งเพื่อนไปติดต่อนะครับว่าจะเช่าเรือ ไปที่คอนพะเพ็งไปที่หลี่ผีนะครับ ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นครับ
ตกลงเด้อ
ใช่คนหน่อยดิ
อย่าง3-4เที่ยว
อ่ะ
พรุ่งนี้เช้าเราต้องนั่งรถไป ที่น้ำตกอ่ะ มันไปไม่ถึงแต่ถ้าเราไปดอนเด็ดอ่ะมันจะอยู่ในน้ำตกเลยที่พักมันมีเหมือนกัน แต่หนูไม่รู้นะว่าอันไหนมันจะสวยกว่ากัน
ถามเขาด้วยนะว่าอะไร
บ้านคอนกับดอนเด็ดอันไหนงามกว่ากัน
มีอะไรให้ดูไหม
มีรูปไหม
นี่ก็เป็นคณะนักท่องเที่ยวนะครับ ที่กลับมาจาก การเที่ยว น้ำตกหลี่ผีนะครับ กำลังจะเทียบท่า เราก็ตกลงนะครับว่าเราจะไปพักกันที่ดอนเดชนะครับ ซึ่งต้องนั่งเรือจาก ตรงนี้นะครับ ไป ค่าเรือ 400 ครับ เพื่อไปพักที่นั่น แล้วก็ ตอนเช้านะครับ ก็จะนั่งรถ จากดอนเดชนะครับ ไป เที่ยวที่น้ำตกหลี่ผีนะครับ ซึ่งก็จะต้องนั่งรถไปอีกสักระยะหนึ่งถึงจะถึงนะครับ ตกลงก็จะเอาแบบนี้ครับ
เดินขับอ่ะ เดินเงี้ยขับได้ไหม แต่เธอไม่รู้หน้าน้ำ บ้านเขาอยู่เกาะ บ้านเขาอยู่ตามเกาะเขาก็ปลูกกล้วยปลูกอะไรเห็นไหมที่เกาะอ่ะมีกล้วยเพียบใช่ไหมพี่ไหม
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปเกาะดอนเดชนะครับ
เรือส่วนตัว
เพื่อจะไปพักที่เกาะดอนเดชแล้วก็
เรือส่วนตัว
จะนั่งรถไปเที่ยวหลี่ผีนะครับ
กล้วยเต็ม
คืนนี้เราจะนอนกันที่เกาะดอนเดช อันนี้ก็มาถึงเกาะดอนเดชแล้วนะครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
รองเท้าอะไรทำไงวะเนี่ย
อ้าวอ้าว
อะไรนะ
ไข่เจียวนี่แหละ
สั่งเพิ่มแล้วเหรอ
สั่งแล้ว
พอแล้วมั้ง
เอาข้าวอีกไหมอ่ะ
เอาอีก
เอาข้าวอีกใช่ไหม
เอาอีกบ้างล่ะ
เอาอีก
โอ้โหมองไม่เห็นหน้าพี่เลิงเลย
ข้าวนั้นหมดแล้วเอาอีกไหม
เอาอีก
เอาเป็นจานนะถ้างั้น เอาเป็นจาน
นี่ครับอาหารไทยๆครับ
มองไม่เห็นแล้วนะครับ มันแสงมันน้อยครับร้านนี้
โอ้โหเขาทอดไข่อร่อยนะร้านเนี่ย
อาหารอร่อยใช้ได้ครับ อาหารประเภทปลา ตบท้ายด้วยไข่เจียวครับ
ไข่กรอบมากเลย
15ที่นั่งรถกระบะรถเก๋งรถตุ๊กๆราคา 10,000 กีบ
10,000กี่หมื่น 10,000 กีบหมื่น
ใช่อันนี้ที่เราเข้าน้ำตก
10,000 กีบ
40 บาท
40 บาท
พันละ40
อ๋อ
หมื่นละ400
ค่ารถเหรอ พันละ40
แสนละ400
พันหนึ่งก็หมื่นหนึ่ง10,000น่ะ
แต่ค่าคน